คุณหมอก็สิให้ให้อันนี้มาหลังจากที่ว่าจัดฟันเรียงฟันให้ฟันมันเรียงกันสวยแล้ว ก็สิไปเลาะอันตุ่มๆออกแล้วก็สิได้อันใหม่มาแล้วก็เป็นใส่ไปประมาณสี่เดือนจ้าอันเดียวนี่แหละจ้าสี่เดือนเออก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้จ้าที่หนูไปเอามาเมื่อนี้นะคุณหมอนัดมาเออก็ใส่ใส่ตลอดแต่ว่ามันจะบ่มีแนวตุ่มๆที่เกาะเกาะแล้วจ้าเพราะว่า อันชุดแรกน่ะสิเฮ็ดเป็น น้ำหนาวเป็นตุ่มๆเกาะน้ำแข็งเวลาสิเวลาใส่ที่คอฟันเข้าไปมันก็สิเกาะจ้าแต่ชุดอันนี้ชุดที่สองก็คือว่าบ่ต้องมีตุ่มๆอยู่ตามฟันแล้วจ้าคุณหมอก็เลาะออกเบิดแล้วก็แค่เพียงแต่มาใส่ให้มันเข้าที่ให้ฟันเข้าที่นะจ๊ะจากฟันที่มันยื่นๆก็สิ ดันเข้าไปให้มันเข้าที่นะจ๊ะให้มันฟันมันเข้าที่บ่ได้ฟันเยินออกมานะจ๊ะเดี๋ยวก็สิได้มากับคุณหมอจ้ะอืมคุณหมอก็ว่าใส่ไปประมาณสี่เดือนเวลากินก็ถอดออกหรือว่าสิกินน้ำยังดื่มกาแฟก็ถอดออกแล้วจ้ะกินแล้วแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ใส่เข้าไปคือเก่าจังซี่จ้ะ อ่ะ ใส่ ฮะ ใส่แล้วล่ะพี่น้อง ก็ใส่ไปจังซี่ประมาณ นะใส่ประมาณไปสี่เดือนจ้ะใส่จังซี่ เวลากินก็ถอดออกกินน้ำหรือว่ากินกาแฟก็ถอดออกแล้วย่ำก็ล้างๆแล้วก็บ้วนปากแน่แล้วก็ใส่เข้าไปเด้อจ้ะพี่น้อง ก็มาติดตามกันอีกประมาณสี่เดือน หนูก็สิมาเบิ่งว่าวัดว่า อ่าผลสิออกมาเป็นใดฟันจะเรียงสวยงามบ่จ้าอืมพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็เป็นการมารีวิวการดัดฟันจ้าอืมตอนนี้ก็เป็นไป step ที่สองแล้วจ้า step ที่สองแล้วคือหนูบอกว่าจ้าให้เนาะ ใช่แล้วนะแต่หลังจากนี้ไปประมาณสี่เดือนแล้วจ้าหลังจากนี้ใส่จังสี่ไปประมาณสี่เดือนหลังจากสี่เดือนก็สิเอาชุดใหม่มาเป็นชุดที่สามแต่ก็ยังบ่รู้ต้อง ไปปรึกษาไปหาคุณหมออีกนะจ้าเด้อ ไปตามนัดไปเช็คเออว่าฟันไปฮอดใดแล้วหลังจากชุดนี้ไปแล้วหลังสี่เดือนก็สิใส่แต่เฉพาะตอนนอนจ้าตอนกลางวันบ่ได้ใส่แล้วคุณหมอว่าแต่ตอนนี้ก็ใส่ไปทั้งกลางวันกลางคืนจ้าแต่ถอดออกเวลากินเท่านั้นหรือว่าจะกินน้ำโค้กน้ำกาแฟอิหยังซี้ก็ต้องถอดออกจ้าแล้วยามก็บ้วนๆปากแล้วก็ใส่กลับเข้าไปคือเก่าคลิปนี้ก็เป็นการมารีวิวให้เบิ่งประมาณนี้ละจ้าของสาวอุดรจังใดก็อย่าลืมเอ่อติดตามเป็นกำลังใจให้กันถ้าผู้ใดมากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อจ้าพี่น้องเด้อไปแล้วจ้าตันตันลันตันลันตันลันตันตันลันตันลันตันลัน